โซเชียลขุดไม่พักลิซ่าแบล็คพิงค์ปลอมตัวเที่ยวเพราะผู้ชายคนนี้ปลอมตัวเที่ยว รู้สาเหตุเที่ยวเวียดนามแล้ว โซเชียลขุดไม่พักลิซ่าแบล็คพิงค์ปลอมตัวเที่ยวเพราะผู้ชายคนสนิทคนนี้เล่นทำชาวแบล็คพิงค์เวียดนามเกิดอาการหัวร้อนกันใหญ่หลังลิซ่าที่ล่าสุดไปเที่ยวเวียดนามกับเพื่อนๆแก๊งของนางเอกสาวเดียนาฟรีโปและถูกพบว่าช้อปปิ้งที่ร้านขายเสื้อผ้าในเมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามโดยลิซ่าแต่งตัวสบายๆและสวมหน้ากากอย่างไรก็ตามหน้าผากของไอดอลสาวรวมถึงทรงผมป๊อปและกระโปรงเซลีนยังคงทำให้แฟนๆจดจำเธอได้ ในขณะที่แฟนๆตื่นเต้นที่จะได้เห็นลิซ่าในเวียดนาม การโต้เถียงกลับปะทุขึ้นในโลกโซเชียลเมื่อร้านค้าในท้องถิ่นไม่เคารพความเป็นส่วนตัวของลิซ่า เหตุเพจเฟซบุ๊กของร้านค้าขายเสื้อผ้าได้โพสต์รูปและยืนยันการซื้อของการมาเยือนของลิซ่าพร้อมแคปชั่นว่าคุณลิซ่าแบล็คพิงค์มาเยือนร้านของเรา แต่ที่เป็นประเด็นก็คือร้านค้าได้โพสต์รูปภาพของลิซ่าและบิลช้อปปิ้งโดยละเอียดของสมาชิกในครอบครัวและเพื่อนๆของเธอนอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยว่าพนักงานของร้านเป็นคนถ่ายภาพและวิดีโอที่บุกรุกความเป็นส่วนตัวของลิซ่าแม่มาในวันหยุดของเธอส่งผลให้ชาวเน็ตหลายคนแสดงความผิดหวังกับร้านค้า หลังลิซ่าแบล็คพิงค์และลูกพี่ลูกน้องของเธอได้เที่ยวพักผ่อนที่เมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามกลายเป็นไวรัสบนโลกโซเชียลมีเดียจุดประกายความตื่นเต้นในหมู่แฟนๆ แม้จะสวมหน้ากากอนามัยแต่สไตล์ของลิซ่าก็เป็นของแถมเนื่องจากเธอแต่งตัวคล้ายกับการปรากฏตัวครั้งล่าสุดในงานวันเกิดของพ่อเลี้ยงของเธอ การคาดเดาจำนวนมากชี้ให้เห็นว่าการมาเยือนเวียดนามของลิซ่าอาจจะเพื่อมาเข้าร่วมคอนเสิร์ตที่กำลังจะมาถึงของแบมแบมก็อตเจ็ดเพื่อนสนิทของเธอในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาที่จะถึงนี้